สวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 มิถุนา นึกตั้งนานเดือนอะไรเวลาแม่งเร็วจัดนึกไม่ออกอยู่กับ CX-5 นะฮะ Mazda CX-5 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยขับ 4 เครื่อง 2.2 175 แรงม้านะครับขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปสุดก็คือ1.7 ล้านตัว1.7 ล้านนะฮะตัวรองก็จะเป็น1.5 ล้านไปเลยตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับเครื่อง 2.2 ดีเซลทะเบียนไม่ได้ให้นะครับสีดำเดิมรถหน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมดนะฮะไม่มีชน นะฮะหน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมดไม่มีชนแบบชนจนบุบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเฉี่ยวทำสีบังโกลหน้าขวาชิ้นเดียว นะฮะชิ้นเดียว โกลหน้าฝาชิ้นเดียวแล้วก็ฝาโปรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ซอกในเดิมเพราะว่าไม่บุบ ฝาโปรงเดิมเดิมแน่นอนครับซับในเดิมหมดทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ เดิมหมดคานหน้าเดิมหมดไม่มีชน1,000,000%นะฮะไม่มีชนหนัก1,000,000%รับประกันการชนหนักนะครับเครื่องดีเซลไมล์ 100,000นะครับ ไมล์ 100,000เครื่องดีเซลนะครับเราขายราคากลางๆเท่าๆคนอื่นในรถมือสองบางทีก็จะถูกกว่าบางเจ้าเราขาย 899,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดและไฟหน้าจะ daylight ไฟหน้าจะเล็กๆนะครับ ไฟหน้าจะเล็กๆไฟหน้าจะเล็กๆตาจะแบบกริบๆทะเบียนไม่ได้ให้นะครับเครื่องดีเซล 2.2 175 แรงม้านะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ <coughs> คานหน้าเดิมหมดไม่มีชนหน้าแน่นอน1,000,000% ไม่มีชนหน้าแน่นอน1,000,000%นะครับตัวนี้หน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมดตัวท็อปก็จะเป็นยังไงหลังคาซันรูฟนะครับหลังคาก็จะเป็นหลังคาซันรูฟ <coughs> กุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless full option คือมีอะไรที่แบบสะดวกสบายหมดเบาะไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า central lock มองข้างปรับไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าเกียร์ออโต้กล้องหลัง ฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวไปดูกล้องหลังฝาท้ายไฟฟ้ากันก็เยอะกว่านี้ก็เอามาพึกเอามาพาดแดกแล้วฮะเยอะจัด
มีชีวีแต่สั้น
นะออปชั่นเยอะจัดออปชั่นเต็มมา 1.7 ล้านอ่ะ
เมื่อ
คือแบบเท่ากับบ้านหลังนึงอ่ะใครทาวน์เฮาส์หลังนึงนี่แพงกว่าทาวน์เฮาส์ด้วย
ไปไม่จีรัง
อันนี้นี่แพงกว่าทาวน์เฮาส์แน่นอนนะฮะก็คือ1.7 ล้าน 1.7 ล้านกว่าด้วยซ้ำนะฮะตัวท็อปสุดเลย นะครับไมล์ก็ 155,000 โลแท้รถคันนี้เป็นรถเพื่อนผมเองนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเทสลานะฮะ จะเปลี่ยนเป็นเทสลานะครับ ก็เบรกไฟฟ้านะครับ จอ ใส่เกียร์ค้างไว้ จอก็ปรับที่โหมดนี้ได้เลยนะครับ หลายโหมดผมก็ไม่ทันหรอกผมก็ทำไม่เป็นหรอก นะฮะตั้งเซ็นเซอร์หลังอะไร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 ได้หมดมีคู่มือนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวก็ลูกค้าก็ไป search จาก Google นะฮะเครื่องเสียงเป็น Bose นะครับเครื่องเสียงเป็น Bose ลำโพง Bose นะฮะเสียงดีแน่นอนนะแต่เปิดไม่ได้เดี๋ยวโดนสคบนะครับ Bose เครื่องเสียงดีแน่นอนนะครับหลังคาหน่อยโชว์หลังคาหน่อยมีของดีต้องโชว์นะครับ มีของดีต้องโชว์3 นาทีกว่าแล้วหลังคาเป็นสลูปนะครับหลังคาเป็นสลูปนะครับ เย็นมาก สภาพบอกได้เลยว่า100นะฮะสภาพ100เลยผมให้100 <coughs> ผมให้100สภาพ 100% แอร์แบ็กก็น่าจะ10 ใบนะครับ10 ใบก็ไม่ตายชนยังไงก็ไม่ตายจะตายเพราะแอร์แบ็กนี่แหละเยอะจัด ไม่รู้จะเยอะไปไหนเบาะหนังนะครับกิ๊บกิ๊บเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับ นะฮะแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับแอร์แบ็กก็10 ใบแน่นอนนะฮะเยอะแน่นอน นะฮะเบาะหนังแอร์หลังนะฮะเบาะหนังนี่กริบเลยไม่มีตำหนินะครับ เบาะหลังไม่มีตำหนินะครับฝาท้ายไฟฟ้า ครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวท็อปสุด 1.7 ล้านนะฮะตัวนี้นี่จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วไฟแนนซ์จัดได้1.1 ล้านนะฮะปี 2018 เพราะว่าตัวท็อปไงปี 2018 ม่านเมินครบทุกอย่างกริบนะฮะก็น้องๆซื้อรถป้ายแดงนะครับตัวนี้น้องๆซื้อรถป้ายแดงเลยน้องๆป้ายแดงเลยจะบอกให้ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้ก็น้องๆป้ายแดงเลยสภาพเหมือนป้ายแดงเลยมีฐานในก้อนหนึ่งด้วย นะฮะมีฐานไว้ด้วยยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับ เดี๋ยวจะดูด้วยว่าคันนี้มิจฉาชีพแม่งจะเอาที่รถที่เต็นท์ผมไปโฆษณาขายด้วยอีกหรือเปล่านะฮะไฟก็คือจะ drop ลงมาตัวเล็กลงนะครับไม่ใหญ่มากฝาท้ายไฟฟ้านะครับปิดเปิดไฟฟ้านะครับไม่รู้เห็นทันหรือเปล่าอยู่ครบ5 นาทีแล้วตัวนี้ขายตอนนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับปี 2018 ขาย 899,000 บาทนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเบาะไฟฟ้าซ้ายขวานะครับเบาะไฟฟ้าซ้ายขวานะครับดูงานแบบเนียนมากตัวท็อปนะครับ